อยากเมมเบอร์โทรศัพท์พร้อมกับใส่รูปภาพของเพื่อนเข้าไปด้วย มาดูวิธีทำค่ะ สิ่งที่เพื่อนๆต้องเตรียมไว้นอกจากเบอร์โทรเพื่อนของเราก็คือ รูปภาพเพื่อนของเรา ให้เพื่อนๆค่ะ บันทึกรูปภาพเพื่อนของเราเก็บไว้ในคลังรูปภาพก่อน จากนั้นให้แตะเข้าไปในไอคอนรูปโทรศัพท์ในหน้าจอของเราค่ะ จากนั้นมองดูทางด้านล่างค่ะ แตะเข้าไปตรงคำว่ารายชื่อ และแตะเข้าไปตรงเครื่องหมายบวกอีกครั้งหนึ่ง จากนั้นตรงคำว่าชื่อให้เพื่อนๆค่ะ พิมพ์ชื่อเพื่อนของเราลงไปได้เลย ขอยกตัวอย่าง จะใส่ชื่อและนามสกุลหรือว่าจะใส่แค่ชื่อเล่นอยู่ที่เราค่ะ หลังจากที่เพิ่มชื่อเสร็จแล้ว จากนั้นให้แตะเข้าไปตรงคำว่าหมายเลขค่ะ และเพิ่มหมายเลขเบอร์โทรศัพท์ของเพื่อนเราลงไปค่ะ และถ้าหากว่าเราอยากเพิ่มเบอร์โทรศัพท์เข้าไปอีก สามารถแตะเพื่อเพิ่มเบอร์โทรเข้าไปได้เลยค่ะ แตะเข้าไปตรงนี้ และเพิ่มเบอร์โทรเข้าไปได้เลย แต่ในที่นี้ค่ะจะใช้แค่เบอร์เดียว หลังจากที่เราค่ะเพิ่มหมายเลขเข้าไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว จากนั้นมองดูทางด้านบนค่ะ ตรงรูปโปรไฟล์ ตรงนี้สำหรับใส่รูปภาพเพื่อนของเราค่ะ แตะเข้าไปได้เลย จากนั้นเขาจะมีให้เราเลือกค่ะ เราสามารถแตะเข้าไปตรงคำว่ากล้อง เพื่อถ่ายรูปเพื่อนของเรา หรือเราสามารถแตะเข้าไปตรงคำว่าเลือกรูปภาพตรงนี้ค่ะ ในกรณีที่เราค่ะเตรียมรูปภาพเพื่อนของเราไว้ แต่ถ้าหากว่าเราค่ะอยากจะใส่รูปภาพอวตารให้แตะเข้าไปตรงคำว่าเริ่มกันเลยตรงนี้ค่ะ ในที่นี้จะขอแตะเข้าไปตรงคำว่าเลือกรูปภาพค่ะ จากนั้นแตะเลือกรูปภาพที่เราเตรียมไว้ได้เลย ขอยกตัวอย่างเป็นภาพนี้แล้วกันค่ะ จากนั้นติ๊กถูก และสังเกตกรอบตรงนี้ค่ะ เราสามารถเลื่อนปรับ ครอบในส่วนที่เราต้องการค่ะ จากนั้นแตะเข้าไปตรงคำว่าเสร็จสิ้น หลังจากที่เราค่ะนำรูปภาพเพื่อนของเรามาใส่ตรงรูปโปรไฟล์เสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้แตะเข้าไปตรงคำว่าเสร็จสิ้น จากนั้นกดย้อนออกมาค่ะ ในส่วนที่เพื่อนๆท่านไหนยังไม่ได้ตั้งค่าสายเรียกเข้าให้เป็นแบบเต็มจอค่ะ ให้แตะเข้าไปตรงจุดสามจุดทางด้านมุมบนขวามือตรงนี้ค่ะ จากนั้นแตะเข้าไปตรงคำว่าการตั้งค่า และแตะเข้าไปตรงคำว่าสายเรียกเข้าตรงนี้ค่ะ และจะมีหน้าต่างให้เราเลือกค่ะ กรณีที่เราค่ะอยากให้เต็มจอ แตะเข้าไปตรงคำว่าเต็มจอตรงนี้ได้เลย หลังจากที่เราตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วกดย้อนออกมาได้เลยค่ะ เพียงแค่นี้เวลาที่เพื่อนของเราโทรมา ก็จะมีเบอร์โทร มีชื่อ และมีรูปภาพแสดงบนหน้าจอโทรศัพท์ให้เราเห็นด้วย เพื่อนๆลองนำวิธีนี้ไปใช้กันดู ได้ผลยังไง ติดขัดตรงไหนเม้นไว้ใต้คลิปนะคะ